แม่แม่แม่
ใครจะอยู่กับลูกได้แม่รู้หมดแหละ
แม่ก็ต้องเข้าใจต้นนะแม่ต้นก็รักของต้นน่ะเบสก็รักต้นต้นก็รักเบสแม่
หาใหม่ไม่ผ่านค่ะ
แม่
ไม่ผ่าน
แม่ครับ อันนี้โอ๊ตเพื่อนต้นครับ
สวัสดีครับแม่
เมื่อกี้ทำอะไรไหว้
ครับผม
จะไหว้ทำไมล่ะคนกันเองสนิทสนม
โอ๊ตเรียนอยู่มหาลัยเดียวกับต้น
มีค่าเทอมยัง
ยังไม่มีเลยครับแม่
มาเอากับแม่
แม่แม่ตังเหลือ
อ๋อ
รถอะรถมีรถขับยัง
ไม่มีครับนี่ให้ต้นไปรับมา
อืม
มาเอากับแม่
ได้อะครับ
ได้
ลูกเมียล่ะ
ไม่มีครับแม่
<laughs> มากับแม่
ได้นะครับแม่ ผมไม่ติดนะครับ
แม่
เรียกพ่อสิ พ่อ
แม่
พ่อ
ไอโอ๊ต
เอ้ย
เรียกผิดแล้วลูก
ฮะ
พ่อ ป่ะลูกป่ะ